สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan แล้วนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ 3 องศาค่ะ วันนี้ฝนตกหนักแต่จะพาลี่จังออกไปซัมโปออกไปเดินขับถ่ายนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันนะคะไปสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ฝนตกนะคะ จะพาลี่จังไปซัมโปะค่ะ ลี่จังมีชุดด้วยนะคะ ใส่หมวกด้วยลูกใส่หมวกด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปเดินซัมโปะแล้วค่ะ
ま、お水飲め。
ลี่จังดื่มน้ำก่อนออกนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ
はい、トイレ。
โอกาซังก็มาส่งนะคะ <laughs> ไปลี่จังไปกันลูกลี่จังก็ฝนตกหนักเลยค่ะพาลี่จังออกมาเดินลี่จังกลัวคนนะคะ ไปค่ะ go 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 ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน หนาวด้วยค่ะ หนาวอย่างเดียวไม่พอฝนตกยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่นะคะทุกๆคน 3 องศาค่ะ ไปกันต่อนะคะ ก็บรรยากาศตอน 6 โมงเย็นนะคะฝนตกจักจักมือซ้ายถือผักมือขวาถือปลา เดินตามลี่จังค่ะ ตอนกลางคืนสวยมากค่ะทุกๆคนดีจังนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เฮ้ยก็อิกิบาโชก็ก็ลี่จังยังไม่กลับเหรอลูกฝนตกหนักมากเลยนะ ก็เสร็จภารกิจกันแล้วนะคะ กลับบ้านกันนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะตอนนี้ หนาวด้วยนะคะควันออกปากเลยค่ะ ไอออกปาก ไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ติดตามชมคลิปของคุณพิงกับลี่จังค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ ค่ะทุกๆคนกลับมากันแล้วนะคะ สะบักสะบอมค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปคุณพิงค์กับลี่จังออกไปเดินซัมโปะฝนตก 70% นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามและจนชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากอีกอย่างนะคะ ฝากเยอะจังเลย ฝากกดคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าให้คุณพิงค์ปรับปรุงอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย。